สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนั้นก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคม ถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ เป็นการอ่านดวงโดยกว้างๆนะครับโดยพอประมาณเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาที่จะเข้ามาเพิ่มพูนความมั่งมีสีสุขรุ่งเรืองให้กับท่านนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมา ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ได้รับพลังงานดีๆนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมังกรในปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับสถานการณ์การงานการเงิน และก็ความรักความสัมพันธ์นั้นจะเป็นไปใน ลักษณะแนวทางใดนะครับไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนในปีใหม่นี้นะครับ ชาวราศีมังกรมีสถานการณ์อะไรที่เข้ามา ให้ท่านต้องตัดสินใจมากมายนะครับโดยเฉพาะการที่จะไปสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆในการร่วมหุ้นลงทุนในการที่จะทำอะไรนะครับที่ปีนี้ ชาวราศีมังกรอาจจะต้องใช้ดุลยพินิจพิจารณาใคร่ครวญอย่างรอบคอบนะครับบางสถานการณ์นั้นที่บางทีอาจจะถูกหยิบยื่นเข้ามาและก็อาจจะไม่ได้เป็นดังหวังดังคิดดังตั้งใจนะครับแต่ถ้ามองเห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมมีโอกาสที่จะคว้า กับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับก็ไม่ควรที่จะมองข้ามผ่านเลยไปนะครับควรที่จะนำมา วินิจวิเคราะห์ พิจารณานะครับก็สามารถที่จะพัฒนาให้ปีใหม่นี้นะครับที่จะสร้างความรุ่งเรืองสมดังหวังดังใจปรารถนาได้ อย่างที่ท่านต้องการนะครับเพียงแต่อาศัยระยะเวลานะครับก็ไม่ควรที่จะมองข้ามสถานการณ์เล็กๆนะครับที่จะมีเข้ามาและก็บางสถานการณ์นะครับที่ปีนี้ ที่ถูกหยิบยื่นเข้ามานั้นที่ชาวราศีมังกรก็ต้องพิจารณาด้วยเช่นกันนะครับซึ่งบางทีบางสถานการณ์นั้นเป็นเพียงนามธรรม เท่านั้นนะครับที่จะมองอย่างรอบคอบ ถ้าไม่มีอะไรเป็นพื้นฐานรองรับในความมั่นคง ก็ควรที่จะใส่ใจในการหลีกเลี่ยงหรือไม่สะไม่ไม่พยายามที่จะไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับที่บางทีก็จะทำให้ท่านนั้นเจอกับความผิดหวังความล้มเหลวอะไรได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยความใส่ใจด้วยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่มีเข้ามาในปีนี้กับชาว ราศีมังกรนั้นนะครับมีหลากหลายสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาเลือกพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยความรอบคอบด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านปลอดภัยแล้วก็เกิดความสำเร็จสมหวังไม่เสียผลประโยชน์ไม่เสียความรู้สึกอะไรต่างๆต่อไปนะครับถ้าใคร่ครวญอย่างพิถีพิถันนะครับ ถ้าตัดสินใจดีที่ดีนะครับเลือกในสิ่งที่ดีท่านก็สามารถที่จะก้าวไกลนะครับกับสถานการณ์แม้จะเริ่มต้นที่เข้ามา ไม่เป็นดังคิดดังหวังก็ตามนะครับแต่ช่วงแรกๆของต้นปีท่านก็ที่จะนำพาสู่การเดินหน้าเติบโตหรือบางท่านนะครับสถานการณ์ของการต่อยอดอะไรในช่วง เริ่มต้นปีใหม่นี้นะครับที่จะสร้างโอกาสสถานการณ์ของการพัฒนานะครับที่บางทีนั้นท่านอาจจะเรียนรู้อะไรเข้ามาก่อนจะสิ้นปีเก่านะครับหรือในปีเก่าๆได้ได้เก็บประสบการณ์จากบุคคลอื่นมากมายนะครับมาพัฒนาปีนี้นะครับมาใส่ใจที่จะ ต่อยอดหรือจะ ก้าวหน้ากว้างไกลต่อไปในทิศทางที่ตั้งความหวังเอาไว้นะครับก็เป็นโอกาสเริ่มต้นปีที่จะทำให้ท่านย่างก้าวสู่การเติบโตขยายตัวรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ การลงนามทำสัญญาอะไรอาจจะเกิดขึ้นการได้รับการสนับสนุนจาก คนในครอบครัวจากเจ้านายอะไรต่างๆนะครับก็มาเป็น แรงสนับสนุนที่คู่ควรที่เหมาะสมนะครับที่จะเป็นพลังให้ท่านได้รับได้ตัดสินใจในการที่จะ ทำสัญญาอะไรเกิดขึ้นที่จะมีเข้ามานะครับในปี ใหม่ นี้นะครับบางทีก็เป็นโครงการอะไรใหม่ๆหรือการต่อยอดร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับผู้อื่นก็ตามนะครับก็ได้รับแรงสนับสนุนเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับจากผู้ใหญ่จากคนในครอบครัวหรือจาก การงานหน้าที่ที่ท่านทุ่มเทที่จะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายในทิศทางที่ดีนะครับนี่ก็ได้รับความสำเร็จชัยชนะ จากอดีตนะครับที่อดีตที่ผ่านมาที่ท่านทุ่มเทต่อสู้พยายามนะครับ ไม่หวั่นไหว ไม่ย่อท้อในสถานการณ์ต่างๆท่านก็จะได้รับแรงสนับสนุนและก็แรงสนับสนุนที่ส่งผลจากปีที่แล้วนะครับก็จะมาเป็น แรงที่ดีนะครับมาเป็นแรงสนับสนุนให้กับชาวราศีมังกรนั้น เดินหน้าเติบโต กับการสนับสนุนที่มั่นคงอย่างเหนียวแน่นต่อไปที่จะส่งผลให้ปีใหม่นี้นะครับท่านก็จะคว้าโอกาสแห่งชัยชนะความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่าไม้เท้านะครับ สิ่งที่เป็นพื้นฐานรองรับ สนับสนุนในปีใหม่นี้ท่านเจอกับสถานการณ์ที่ เดินหน้าเติบโตนะครับก็คือการต่อสู้กับปีที่ผ่านๆมานะครับที่ท่านทุ่มเท ทุกสถานการณ์แม้จะได้รับการส่งเสริมไม่ส่งเสริมก็ตามการที่ท่านทุ่มเทพยายามนะครับก็จะเป็น กำลังสำคัญแรงความสำเร็จชัยชนะสำคัญนะครับที่จะมาเป็นแรงสนับสนุนเป็นฐานรองรับ การที่ท่านไม่หวั่นไหวไม่ย่อท้อต่อสถานการณ์นะครับที่จะมาเป็นแรงต่อต้านก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะใช้เหตุใช้ผลใช้ความรอบคอบนะครับเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานของการขับเคลื่อนการสร้างโอกาสของความเติบโตในปีใหม่นี้นะครับและก็ท่านก็สามารถสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับกับการเริ่มต้นที่ดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในกับชาวราศีมังกรนะครับ แม้จะมีปัญหาที่ต้องต่อสู้ต้องฟันฝ่ากับการเริ่มแรกของปีใหม่ก็ตามนะครับแต่อนาคตนั้นจะเกิดขึ้นกับความรุ่งเรืองแม้จะเป็นการเริ่มต้นโครงการใหม่การเลือกอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ตามนะครับจะทำให้ท่านก้าวหน้าหรือจะเป็นการคิดหวังในการต่อยอดในความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับที่จะเพิ่ม ในเรื่องของสาขาในเรื่องของแนวทางใหม่โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาสร้างคู่ขนานกับความสำเร็จเดิมๆก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นเดินหน้าก้าวหน้าต่อไป กับสิ่งดีงามนะครับ และก็ตื่นรู้ตื่นตัวนะครับเรียกว่า เป็นบุคลิกที่จะนำมาแก้ไข นะครับหากว่าที่ผ่านมา ท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ปล่อยปละละเลยบ้างอะไรบ้างก็ตามนะครับหรือเจอกับแรงต่อต้าน อะไรเข้ามาแล้วทำให้ท่านรู้สึกไม่อยากจะเข้าไปใจใจอะไรต่างๆนะครับทำให้สถานการณ์ต่างๆอาจจะได้รับ การบั่นทอนลงไปแล้วก็ทำให้เกิด ความสำเร็จสมหวังที่ไม่ค่อยเป็น ที่หวังสักเท่าไหร่นะครับก็จะเป็น แนวทางที่เข้ามาแก้ปัญหาที่ท่านจะมาตื่นรู้ตื่นตัวด้วยความใส่ใจหรือแรงสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับท่านกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นหรือได้รับคำประกาศอะไรเข้ามานะครับมาเป็นแรงกระตุ้นให้ท่านนั้นในการที่จะเพิ่มพลังในการที่จะบริหารในการจัดการเพื่อพลิกสถานการณ์อะไรที่เคยเป็นอุปสรรคปัญหานะครับเพื่อที่จะให้ก่อตัวในความสำเร็จพลิกมีชีวิตชีวาสู่ความเติบโตรุ่งเรือง ต่อไปนะครับ แรงสนับสนุนรอบข้างนั้นนะครับของ สถานที่พื้นที่ในที่ทำงานในที่ประกอบสัมมาชีพก็ตามนะครับ หรือจากบุคคลในที่ทำงานในครอบครัวนั้นก็มาเป็นแรงสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้กับชาวราศีมังกรนั้นเปลี่ยนแปลงโชคชะตาวาสนาในเส้นทางการงานอาชีพนะครับที่จะพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแรงสนับสนุนที่มั่นคงการทำสัญญาอะไรใหม่ๆนะครับที่จะมีเข้ามาการตื่นรู้ตื่นตัวจะพลิกชีวิตชีวาให้เกิดขึ้น ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเติบโตแต่ท่านต้องใช้ความพยายาม ในการที่จะตัดสินใจนะครับเพราะบางสถานการณ์นั้นนะครับที่มีมาให้เลือกนั้นบางทีก็สร้างโอกาสของการย้อนแย้งในใจของท่านเองเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับที่ท่านต้องเรียกว่า ต้องกระตือรือร้นต้องรู้อยู่เสมอตื่นตัวอยู่เสมอในการคิดพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับในปีใหม่นี้ท่านก็จะได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะที่จะบริหารจัดการให้เติบโตและก็ได้รับแรงสนับสนุนต่อเนื่องในทิศทาง ที่ดีนะครับ ความคิดในใจของท่านก็คือการที่ปีนี้นะครับท่านจะปรับสมดุลความสำเร็จสมหวังอาจจะมีการสับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อความคล่องตัวเพื่อความสมดุลนะครับก็ได้รับการตอบรับในทิศทางที่ดีให้ท่านสามารถ เปลี่ยนแปลงบางท่านอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงในระดับตำแหน่งที่เติบโตกว่าเดิมก็จะเข้ามาสมหวังสมปรารถนานะครับหรือใครที่จะต้องปรับเปลี่ยนแนววางแผนอะไรต่างๆเพื่อให้เกิดสภาพคล่องในความสมดุล นะครับให้คล่องตัวยิ่งขึ้นที่จะสู่เป้าหมายความสำเร็จนะครับก็ได้รับ การ สนับสนุนในความคิดความอ่านของท่านนั้น สมหวังสมปรารถนานะครับที่จะส่งผลให้คล่องตัวในการบริหารในการจัดการและก็สู่เป้าหมายความสำเร็จด้วยความอุดมสมบูรณ์ด้วยความมั่นคงอย่างสมดุลอย่างต่อเนื่องระยะยาวนะครับแล้วก็บทสรุปนะครับก็คือความสำเร็จที่จะเข้ามาสร้างความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์ให้ท่านได้รับผลประโยชน์เข้ามา ด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องในความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นแนวทางใหม่ๆโครงการใหม่ๆหรือในความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับ ท่านจะได้รับแรงสนับสนุนในทิศทางที่ดีที่จะเกิดความสำเร็จแม้นบางทีบางสภาวะอาจจะมีการต่อต้านบ้างอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับแต่ก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ด้วยความปลอดภัยและก็ได้รับแรงสนับสนุนที่ดีนะครับที่จะสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ไปแต่สำหรับก็บ่งบอกถึงสภาวะของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นอย่างเสถียรมั่นคง นะครับแต่อาจจะมีผลกระทบเข้ามาบ้างก็ตามนะครับแต่ก็สามารถที่จะสบสิ้นปัญหาต่างๆได้ด้วยความปลอดภัยนะครับเพราะว่าในช่วงบางเวลาบางขณะหนึ่งนะครับ จะมีในแนวต่อต้านอะไรเข้ามา ได้ด้วยนะครับที่จะเข้ามา ให้ท่านต้องต่อสู้ต้องฟันฝ่าแต่การไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวในทุกสถานการณ์นะครับที่มีเข้ามาไม่ว่าจะกระทบรุนแรงแค่ไหนก็ตามท่านก็สามารถที่จะคลี่คลายพร้อมที่จะฟันฝ่าในทุกสถานการณ์นั้นและก็ท่านก็ได้รับแรงสนับสนุนก็เรียกว่ามีผู้ก้าวข้างอยู่ท่านอยู่กับท่านอยู่เสมอนะครับในแนวความคิดในแนวความอ่านในแรงปรารถนาของท่าน ที่สร้างความมั่นคงที่ปรับ รักษาสมดุลในความรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ เรียกว่า แม้จะมีแรงต่อต้านมากมายก็ตามนะครับแต่ก็มีผู้ที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นบุคคลในครอบครัวจากเจ้านายหรือเพื่อนในองค์กร ที่ใกล้เคียงใกล้ชิดนะครับก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับพร้อมที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ นะครับให้ดูแลการงานธุรกิจนั้นเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่สู่เป้าหมายความสำเร็จที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีผลกระทบเข้ามามากมายก็ตามนะครับแต่ในความมั่นคง ที่ท่านตั้งหลักตั้งใจตั้งความปรารถนาและก็การทุ่มเทนะครับและก็จากประสบการณ์ที่ดีๆนะครับก็จะสร้างความมั่นคงให้ท่านได้รับอย่างต่อเนื่องแม้จะมีอะไรเข้ามา กระทบก็ตามก็ไม่สามารถที่จะมาบั่นทอน ใน ความรุ่งเรืองของท่านได้นะครับก็ทำให้ปีนี้นะครับปีใหม่นี้ของชาวราศีมังกรนั้น สิ่งที่ท่านตัดสินใจเลือกกับสิ่งดีงามนั้นจะสร้างความรุ่งเรืองและก็ได้รับแรงสนับสนุนในทิศทางที่มั่นคงรุ่งเรืองจะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามามากมายในปีใหม่นี้นะครับที่จะทำให้ท่านได้รับต่างการเงินที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเงิน เข้ามาสนับสนุนบางท่านนะครับรายได้รายรับต่างการเงินที่เกี่ยวข้องกับต่างกฎหมายกับความถูกต้องยุติธรรมของผู้อื่นอะไรก็ตามก็เข้ามากับการได้รับผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับใครที่มีปัญหาที่เรียกว่าต้องต่อสู้กันตามกฎหมายอะไรต่างๆบางทีท่านก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลไปช่วยตัดสินใจ ไปช่วยปรับสมดุลในความถูกต้องอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ได้รับการ ตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีงามนะครับก็สร้างผล รายรับรายได้หรือรายได้รายรับที่เกิดจากความผิดใจความแตกแยกของผู้อื่นก็ตามนะครับที่จะ เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายในการว่าความอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้รับผลตอบรับตอบแทนเข้ามากับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆมากมายได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆทางการเงิน ที่เข้ามานะครับหรือบางท่านที่นอกเหนือจากความสำเร็จแล้วนะครับในปีนี้ก็ได้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็เข้ามาด้วยนะครับหรือเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะครับที่ได้รับเข้ามา กับการประกาศ ดีๆแต่อาจจะเรียกว่าการเงินต่างเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนี้นะครับก็เรียกว่าอาจจะต้องต่อสู้พอสมควรนะครับในการที่จะให้ความพยายามที่จะได้รับเข้ามานั้นนะครับบางทีก็มีผลกระทบรุนแรงที่จะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ต่างกฎหมายการยื่นอะไรที่เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งในเรื่องของทรัพย์สินมรดกอะไรต่างๆนะครับที่อาจจะต้องทุ่มเท ก็เรียกว่าต้อง จัดการพอสมควรนะครับกับบางทีท่านอยากจะได้เท่าโน้นเท่านี้หรือผู้อื่นอยากจะได้เท่านั้นเท่านี้แล้วก็บางทีต้องมีการ เข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างกฎหมายอะไรเป็นการต่อสู้เพื่อช่วงชิงเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรเข้ามานะครับแต่ท่านก็จะได้รับ ชัยชนะได้รับความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับแต่อาจจะต้องใช้ความพยายามในการต่อสู้ ช่วงชิงโอกาสนั้นเข้ามา ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับแต่ท่านก็จะได้รับผลตอบรับเข้ามาด้วยความสมหวังด้วยชัยชนะนะครับบางท่านก็ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับในปีใหม่นี้ก็มีโอกาสเข้ามามากมายด้วยเช่นกันแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่สามดาบขึ้นมา จากไพ่ใต้สำรับซึ่งเป็นไพ่ใบสุดท้ายด้วยนะครับใบที่สิบสองอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่ต้องระมัดระวังความปลอดภัยทางการเงินทรัพย์สินของท่านด้วยเพราะปีใหม่นี้ นะครับท่านอาจจะเจอกับอย่างที่กล่าวนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาท่านอาจจะเจอสถานการณ์ของ ผู้มาหลอกมาโกงมาสร้างโอกาสอะไรที่หวังผลประโยชน์ทรัพย์สินของท่านได้ด้วยซึ่งบางทีก็มา เขียนนิยายวาดภาพอะไรต่างๆดูสวยหรูดูงามตาแต่เป็นเพียง นามธรรมเท่านั้นท่านต้องระมัดระวังด้วยนะครับไม่ว่าจะการทำธุรกรรมทางการเงินใดๆที่ต้องใช้เงินเยอะๆในการลงทุนมากมายอะไรต่างๆนะครับถ้าไม่มีอะไรที่มารองรับตามกฎหมายที่จะให้ท่านได้รับกลับคืนมาซึ่งเงินที่จะลงทุนอะไรลงไปก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นควรจะต่อต้านในจิตใจของตัวเองยับยั้งชั่งใจนะครับบางทีอาจจะมีอะไรเข้ามา ทำให้ท่านย้อนแย้งในใจนะครับที่ลังเล ในการที่จะตัดสินใจนะครับถ้าว่าท่านตัดสินใจพลาดก็อาจจะทำให้ท่านถูกหลอกถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบได้ด้วยเช่นกันนั้นก็ต้องระมัดระวังในเส้นทางการเงินในการที่จะ ก่อตัวในการทำธุรกิจอะไรต่างๆกับผู้อื่นนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยความรอบคอบด้วยความใส่ใจนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ปีใหม่นี้นะครับคนโสดส่วนมากนะครับในปีใหม่นี้ก็ยังอยู่กับสถานการณ์ของความเป็นโสดเลือกรักที่จะอยู่ในความเป็นโสดมากกว่านะครับเพราะว่า บางท่านนะครับก็อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อกับสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับที่อาจจะเห็นอะไรที่เป็นปัญหามากมายนะครับในเรื่องของผลกระทบของความรักความสัมพันธ์ที่ใช้ชีวิตคู่กันแล้วก็มีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีแต่ปัญหามีแต่อะไรเข้ามาเป็น อุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ที่ต้องฟันฝ่าต้องต่อสู้นะครับก็อาจจะคิดลังเลว่าตกลงความรักเข้ามาแล้วทำให้เกิดความสุขหรือถือเป็นรักที่ทำให้เกิดความทุกข์นะครับก็เลย ขอเลือกอยู่แบบโสดๆแม้จะรู้สึกเหงาหงอยซบเซาไปบ้างก็ตามนะครับก็เลือกในการที่จะอยู่แบบโสดๆอย่างเดียวดายก็ตามนะครับก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับจึง ขอเป็นโสดเสียดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นของคนโสดในปีใหม่นี้นะครับก็อาจจะเป็นรักที่เข้ามาเริ่มต้นรัง เริ่มต้นความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับที่อาจจะ ส่งผลจากอดีตชาติก็ได้นะครับที่จะมาใช้ชีวิตคู่ กันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะครับแม้นบางท่านที่อาจจะเคยผิดความหวังอาผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก็ตามนะครับอาจจะเป็นรักที่ผ่านมานั้นเป็นรักของการได้เรียนรู้ได้รับประสบการณ์นะครับ ก่อนที่จะมาพบกับคู่ชีวิตจริงนะครับที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ที่จะเป็นรักที่สมหวังสมปรารถนาที่จะได้ใช้ชีวิตคู่เคียงข้างกันต่อไปนะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับก็หลายๆท่านที่ถูกกำหนดมาด้วยโชคชะตาวาสนานะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์อาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะครับหรือจากการเดินทางนะครับไปพบไปเจอกับใครสักคนหนึ่งนะครับในที่สาธารณะในที่ชุมชนนะครับที่จะก่อตัวความผูกพันขึ้นแม้จะมีปัญหาบ้างการเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ด้วยความเป็นคู่รักคู่ชีวิตกันด้วยโชคชะตาวาสนาที่ถูกกำหนดมานะครับท่านก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยความปลอดภัยและก็สู่สถานการณ์ของความเข้าใจสู่การปรับสมดุลเข้าหากันที่จะสู่การแต่งงานนะครับเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ด้วยการแต่งงานใช้ชีวิตคู่จดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์ของคนโสดที่ถูกกำหนดมาด้วยโชคชะตาวาสนานะครับก็เป็น ปีที่จะก่อเกิดตัวในความรักความสัมพันธ์ที่จะใช้ชีวิตคู่กันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในปีนี้นะครับความรักความสัมพันธ์หลายๆคู่นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังต้องใส่ใจนะครับเพราะอาจจะมี ถ้าคู่ใดปล่อยปละละเลยนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นบางทีก็ทำให้เสียความรู้สึกกับการถูกปล่อยให้เหงาหงอยให้อารมณ์น้อยๆอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะมีอาการของการต่อต้านกันเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ อาจจะ เจอกับการทะเลาะเบาะแว้งอย่างรุนแรงก็ได้ที่อาจจะส่งผลกระทบในความรักความสัมพันธ์ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นแตกร้าวได้ด้วยเช่นกันนะครับของคู่รักคู่สัมพันธ์แม้ท่านจะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าท่านไม่ใส่ใจไม่ตื่นรู้ตื่นตัวในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับความรักความสัมพันธ์นั้นก็อาจจะทำให้บานปลายแล้วก็สู่ผลแห่งการแตกหักได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรนะครับในปีใหม่นี้คู่รักคู่สัมพันธ์ใดนะครับถ้าว่ามีปัญหาเข้ามาท่านต้องใส่ใจนะครับต้องตื่นรู้ตื่นตัวพร้อมที่จะร่วมมือร่วมแรงแก้ไขพร้อมที่จะปรับสมดุลความรักความสัมพันธ์เข้าหากันพร้อมที่จะมองอนาคตร่วมกันอย่างแน่วแน่นนะครับพร้อมที่จะ ใช้ความสุขความเข้าใจที่ดีมาปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์ที่จะดูแลกันด้วยความใส่ใจนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยจากผลกระทบ นะครับบางคู่ที่ผ่านมานะครับ อาจจะมีอาการของความรักความสัมพันธ์ที่เจอกับการมีปากมีเสียงกันอยู่สม่ำเสมอบ่อยๆล้มลุกคลุกคลานบ้างนะครับบางคู่บางทีก็อาจจะอยากจะแตกแยกอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้นะครับบางทีก็อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์กลมเกลียวบางทีก็ที่ผ่านมานะครับก็ยังกลมเกลียวกันไม่ได้อะไรต่างๆแต่ปีนี้ท่านอาจจะต้องใส่ใจนะครับกระตือรือร้น กุลีกุจอมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะทำความเข้าใจเติมพลังให้มีคุณค่าซึ่งกันและกัน นะครับให้มีความผูกพันที่มั่นคงนะครับก็จะได้รับแรงชัยชนะที่ดีบางคู่นะครับที่อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมาแล้วก็ทำให้เกิดไม่กว่าไม่การความไม่ไว้วางใจอะไรกันเกิดขึ้นไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์นะครับบางทีปีนี้เพื่อสร้างความมั่นคงที่แน่ใจแน่ชัดที่จะให้ความรักความสัมพันธ์เคียงข้างกันด้วยความปลอดภัยถ้าใครยังไม่จดทะเบียนสมรสอะไรต่างๆนะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อหลีกเลี่ยงการแตกร้าวการแตกหักในความรักความสัมพันธ์หลีกเลี่ยงการแตกแยกแยกย้ายกันนะครับก็จะมีการสร้างความผูกพันที่มั่นคง ด้วยการจดทะเบียนสมรสอะไรกันเกิดขึ้นนะครับเพื่อสร้างแรงผูกพันที่ให้ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ที่มั่นคงต่อไปนั่นเองนะครับ ก็เป็นวิธีแก้ไขอย่างหนึ่งที่หลีกเลี่ยงความรักความสัมพันธ์ไม่ให้เกิดการแตกร้าว แยกต่างอะไรกันเกิดขึ้นนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็น ชาวราศีมังกรนะครับในปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นพบกับความสำเร็จเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับปลอดภัยจากการถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับแล้วก็พบกับสิ่งดีงามเรียกเงินทองดึงดูดทรัพย์สินเข้ามาสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นให้โชคชะตาวาสนาชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นด้วยความรุ่งเรืองร่ำรวยอย่างต่อเนื่องพบรักที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงพร้อมที่จะเคียงข้างกันต่อไปด้วยความสุขด้วยความอบอุ่นด้วยความมั่นคงนะครับขอบคุณครับ